เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมป่าดงพงไพรนะครับหรือว่า The Forest ขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่บริเวณนะครับเครื่องบินกำลังเดินทางไปสู่ประเทศอะไรนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับ ด้านล่างมีข้าวผัดนะครับกับหมูแฮม ส่วนด้านขวานี่มีสมุด จริงๆแล้วมองไปทำให้ผมคิดถึงตอนยังเด็กนะครับ สมัยนั้นมันมีหนังอยู่เรื่องนึงครับชื่อว่าพริกขี้หนูกับหมูแฮม <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าวผัดเลยโอเคเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราหยิบสมุดนี้มาดูกันครับ For Timmy Timmy นี่เป็นใครเป็นลูกเราหรือเปล่า น่าจะเป็นลูกเราครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับเขียนว่า survival โอเคครับขณะนี้ก็ เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินแล้วครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาชิบหายเฮ้ยเฮ้ยลูกกูตื่นเลยครับ ในมือกำอะไรเรื่อยๆฟันทันฟอร์เมอร์เปล่าเฮ้ยโอ้ยข้าวกู โอ้โหกูยังไม่ทันแดกเลย ชิบหายแล้วครับเครื่องบินจะตกแล้วครับ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยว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 โอ้ my god ชิบหายลูกกูตายแน่ลูกกูหัวโขกโอ้เงื้ออ้อ เฮ้ยตัวอะไรวะ ยังไม่ตายครับแต่ว่ามีตัวอะไรไม่รู้ครับอยู่ด้านหน้าจะเอาลูกไปไหนเนี่ยอย่านะเว้ย เดี๋ยว เอาลูกกูมา โอเคครับตอนนี้เรายังไม่ตายนะครับแต่ว่าเลือดท่วมตัวเลยครับ มีอาการนะครับหิวอย่างมากเลยต้องการอาหารแล้วก็ที่พักอาศัยโดยด่วนครับ โอเคเราเจอข้าวครับข้าวผัดทำไมข้าวผัดอันนี้มันไม่กระเด็นวะ จริงๆมันไม่น่าจะมีข้าวผัดวางอยู่ได้อะ มันควรจะลอยไปที่อื่นแล้วอะ เฮ้ยดูผู้หญิงคนนี้ดิ โอ้โหโดนขวานเสียบท้องครับตายหนาเลยครับ ดูกระโปรง โอ้ไม่ใส่เกงในสีขาวเลย <laughs> ยังมีอารมณ์ขันอยู่ครับโอเคเก็บขวานมานะครับ มียาด้วยครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะหานะครับอุปกรณ์ในการยังชีพก่อน หลักๆก็จะมียานะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเหล้าครับเป็นพวกแอลกอฮอล์ เก็บมาหมดเลยครับ โอเคครับ คิดว่าบนเครื่องบินเราน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ ต้องหาอุปกรณ์ที่มันตกบริเวณนี้มาใช้ก่อน ตอนนี้ก็จะมีพวกเศษไม้นะครับแล้วก็มีก้อนหินด้วยเก็บมาก่อนเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารื้อพวกกระเป๋าผู้โดยสารก่อนดีกว่าครับ เอาของที่มีประโยชน์มาใช้มันมีหลายลูกเลยครับ เก็บมาให้หมด เก็บแหลกเลยครับ บริเวณนี้ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยป่านะครับมืดเลย หินไม่สามารถเก็บได้แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร เอาอย่างอื่นก็ได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญอะไรกับเกมนี้มากครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีนกครับ ฟันโดนไหมเอ่ยฟันนกไปโดนไหมเหมือนจะไม่โดนครับ เฮ้ยมีลูกอะไรด้วยไม่รู้ครับกินได้ครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเป็นอะไรวะ ทำไมมันเออเฮ้อเออเฮ้ออะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ตอนนี้ค่อนข้างจะมืดมากครับบริเวณนี้เราต้องหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้นะครับ ของอะไรพวกนี้ผมไม่เอาละ ไปหาน้ำก่อนดีกว่า เราจะต้องอาศัยนะครับอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำจะดีที่สุด ตอนนี้ผมก็เจอน้ำด้านหน้าแล้วครับ เหมือนจะมีกระท่อมหรือเปล่าน่ะ ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับด้านหน้าแต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยครับ ตู้คอนเทนเนอร์ไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ มาได้ไงวะ อาจจะมาจากไอ้เครื่องบินของเรานะครับกระเด็นลงมาไม่แน่ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับที่ โค่นล้มไปแล้วก็เหลือแต่รากมันเอาไว้ครับ สับเลยครับอุ้ยสับไม่ได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากด B ดูก่อนครับ อ๋อจะเป็นสมุดนะครับ Survival เป็นการบอกเกี่ยวกับ การคราฟของต่างๆนะครับก็จะมีพวก ทำแคมป์ไฟที่พัก อาหารอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมี shelter นะครับให้เลือกหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็น กระจอกกระจอกหรือเป็น cabin แบบบ้านก็มีครับ small cabin ก็มีโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปสำรวจนะครับบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นก่อนครับเฮ้ยเจอเต่าด้วยครับ สับหัวไปดิตายไหม โอ้ยได้กระดองเต่ามาโอ้โหสภาพโคตรน่าสงสารเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยกระดูก อ๋อกระดูกมันเอามาเขวี้ยงได้ครับเป็นหัวมันครับ ทิ้งไปเลยครับใช้ประโยชน์ไม่ได้ ขออภัยพี่น้องครับตายเก็บมาก่อนครับตอนนี้ต้องเอากระดองมาเยอะๆหน่อยเฮ้ยกระดองเก็บได้อันเดียวเองเหรอ กระดองมันเอาไปทำอะไรได้บ้างเอ่ย เปิดคู่มือดูครับ ดูในส่วนของการคราฟดีกว่า อ๋อนี่ไงครับ ใช่กระดองเต่าหรือเปล่าไม่รู้ครับหน้าตาเหมือนอาจจะไม่ใช่ อ๋อนี่ไงครับเจอแล้วครับกระดองเต่าใช้ในการ ทำนะครับที่เก็บน้ำฝนโอเค จัดเลยครับ1อัน วางลงไปเลย อ๋อไม้เรามีอยู่แล้วนี่ครับอ๋อมันคราฟแบบนี้เหรอเจ๋งเลยครับ เราได้ที่กักน้ำฝนมาแล้วนะครับทีนี้เวลาฝนตกเราก็จะได้กินจากตรงนี้ได้เลยครับ โอเคเอาละครับผมขณะนี้ผมก็เจออาหารนะครับน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในบริเวณนี้แล้วครับตัวเฮ่ครับสับไปเฮ้ยมันหนีอย่าหนีอูไม่โดนครับ วิ่งแม่งโคตรไวเลยอะไรมันจะไวปานนี้วะไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วนี่ เรียบร้อยครับ เอาละครับเราได้เนื้อเฮ่มาแล้วครับ วันนี้เราไม่อดตายแน่นอนครับมีอาหารกินแล้วกระต่ายสับเข้าไปอุ้ยสับไม่ทันครับ นี่อะไรเนี่ยหุ้ย ชิบหายแล้วมีโอ้คนปักอยู่ด้วยครับโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยใครเป็นคนทำเช่นนี้ เก็บเศษไม้มาก่อนในตู้คอนเทนเนอร์มีอะไรบ้าง มีกล่องกระดาษครับ เก็บมาได้หรือเปล่าเก็บไม่ได้ครับฟันลงไปอุ้ยฟันลงไปได้อะไรมาวะ อ๋อเป็นพวกแผงวงจรครับ เอามาทำอะไรได้นั้นผมไม่รู้ครับแต่เก็บมาก่อน เก็บเอาไว้ก่อน ตอนนี้มีคอนเทนเนอร์หลายตู้เลยครับเฮ้ยแล้วไอ้นั้นมันกระเด็นมาได้ไงวะเนี่ย อะไรวะอยู่ดีๆก็กระเด็นงง แสดงว่าในกล่องนี้น่าจะเป็นพวก circuit board หมดเลยครับตอนนี้เต็มแล้วครับ โอ้กระจายมายังไม่หมดครับมีที่ทะเลตรงนี้ก็กระจายมาอีกหลายกล่องเลย โอเคเอาเป็นว่าภารกิจแรกของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างนะครับที่อยู่อาศัยก่อนดีกว่า สร้างบริเวณที่เราไปทำที่เก็บน้ำเมื่อกี้นะครับไอปลาดาวนี่เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับ เก็บได้แต่หินไม่เป็นไร สร้างบ้านกันก่อนเลยครับ ก็เดี๋ยวบ้านที่เราจะสร้างในวันนี้นะครับเอาเป็นแบบว่าเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากครับ เอาเป็นแบบว่า small cabin ก็พอมั้ง โอเค นี่ครับเอาเล็กๆแบบนี้พอแล้วครับ หันหน้าไปทางไหนดีเอ่ย รู้สึกว่าการหันหน้ามันจะแปลกๆอ๋อกด R ค้างไว้ครับโอเค หันหน้าไปทางทะเลเลยครับ นี่เลย จะได้ สูดรับธรรมชาติจากทะเลครับโอเคต้องการอะไรบ้างเนี่ยต้องการเป็นไม้ใหญ่นี่ เราไม่มีไม้ใหญ่เลยครับไม้ใหญ่13อันครับ ไปตัดต้นไม้กันเอาต้นเบาๆต้นนี้แล้วกันจัดมา ฟันไป สับไปรัวๆโอ้โหการสับต้นไม้ค่อนข้างจะสมจริงทีเดียวครับ แต่เงาค่อนข้างจะเยอะไปนะ เรียบร้อยครับล่วงแล้วครับ ต้องหลบก่อนครับเดี๋ยวมันหล่นมาทับหัวครับผม ตุ่มโอ้ยแตกเป็นเศษส่วนอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ดีดีเราไม่ต้องฟันซ้ำไง ไว้เก็บได้แค่2อันครับไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก่อน เราไม่รีบไงเรื่อยๆครับจัดไป ไปเอามาอีก ต้นหนึ่งนี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้กี่ท่อนนะครับ4ท่อนเหรอ โอเคครับ1ต้นได้ไม้นะครับ4ท่อน ไม่แน่ใจว่าทุกๆต้นจะให้ไม้เท่าๆกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ แต่ต้นที่ผมสับเมื่อกี้มันให้มา4บางต้นมันก็เล็กนะเนี่ยสูงต่ำไม่เท่ากันครับ เอาต้นนี้ต่อเลยครับ สับไปสับไปรัวๆโอ้มันใช้ได้ครับเกมนี้ เป็นอะไรเนี่ยเอ้ยหมดแรงครับเดี๋ยวครับ stamina หมด พักก่อน สับต่อ อะไรเนี่ยสับไปดินั่นแหละ ดีมาก สับไป บางทีอาจจะต้องพักนะครับเป็นระยะ ฟื้นคืน stamina แล้วก็ลุยต่อ ลวงนะครับ อันนี้ก็ให้4นะครับเช่นกันต้นเล็ก ได้4เหมือนกัน ใส่ไปครับตอนนี้ขาดอีกประมาณ7อันนะครับเราจะได้ บ้านหลังน้อยครับ ไว้อยู่อาศัยหลับนอน เดี๋ยวสิ่งที่ต้องคราฟเพิ่มก็จะมีพวกแคมป์ไฟอะไรพวกนี้แน่นอนครับ ไว้ย่างเนื้อ ผมรู้ได้เลยครับเกมแนว Survival มันต้องเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว แต่มันยังมีตอเล็กๆนะครับเหลืออยู่ ไม่แน่ใจว่าอาจจะรอให้มันโตได้หรือเปล่า ฟันต่อเลยฟันต่อเลยฟันไป เล่นใหม่ๆตอนนี้ต้องขยันหน่อยฟันไป ตีไปแม่งยังไม่ฟังอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพักก่อนครับหอบแดก นั่งฟันนะล่วงไหม โอเค ตุ้มแตกเลย อันนี้ได้อุ้ยอันนี้ได้5เลยครับ เฮ้ยเจอนกด้วยเดี๋ยวไอ้นกตัวนี้ฆ่าได้หรือเปล่า เมื่อกี้มีนกลงมาเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย อ๋อบินอยู่นู่นครับ เราไม่น่าจะทำอะไรมันได้ครับ ต้นนี้ให้5ท่อนเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับบ้านเรา เอ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งเสียดายของ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาไปใส่ดินั่นแหละ ขาดอีก1อันครับ พอดีเป๊ะเลยครับโอ้โห ตัดต้นไม้3ต้นพอดีเลย ได้บ้านหลังหนึ่งพอดีเลย เอาพี่ใส่ไปดิใส่ไปดิ เดี๋ยวเข้ามาใส่ในนี้เลยโอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับบ้านเรา โอ้โห นี่ครับ อาจจะไม่ perfect นะครับแต่ก็อยู่ได้ โอเคลำดับต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นพวกแคมป์ไฟนะครับ แคมป์ไฟทำยังไงบ้าง แคมป์ไฟตอนนี้ก็มีหลายแบบเลยครับ มีแคมป์ไฟธรรมดา แล้วก็มีแบบตั้งพื้นสูงๆก็มีครับแล้วก็เป็น bonfire ก็มี เอาแบบไหนดีเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันครับ โอเควางไว้อย่างนี้เลย เฮ้ยอุปกรณ์เราพออยู่แล้วนี่หว่า นี่ครับอุปกรณ์ผมมีอยู่แล้วครับ จุดไฟไปเลยครับโอ้มีไฟแช็กมาด้วยอ่ะจุดไฟเรียบร้อยโอ้โห เมื่อกี้เรามีเนื้อเฮ่นี่
ว้าว
เนื้อเฮ่เรามีครับ เอาเนื้อเฮ่ออกมาไงเอ่ย อันนี้เนื้อเฮ่ครับ โอเคเราได้เนื้อเฮ่มาแล้วครับย่างดีครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นพวก ตับสดอะไรพวกนี้ก็มีดีกว่าจัดไปดิย่างไปรัวๆเลยครับ ได้มาเยอะครับ วันนี้จะต้องแดกให้หมด อ๋อมันสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ผสมอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ไม้นะครับสามารถที่จะสร้างเป็นหอกนะครับธรรมดาลูกธนู เอามา2อัน2อันกลายเป็นอะไรวะเนี่ยลองดูดิ กลายเป็นหอกครับกลายเป็น spear โอเค ได้ spear มาแล้วครับ เฮ้ยมีนกอยู่ทางด้านนู้นครับ อุ้ยนกตัวนิดเดียวเองจะโดนเหรอวะ ลองดูครับ อุ้ยโดนว่ะโอ้โห โอ้โคตรแม่นเลยอะไรวะเพียงบัวโดนเฉยเลยครับ เดี๋ยวเก็บมาก่อน ให้อะไรมาเนี่ยอะไรในหัวนกเหรอ ไอ้พวกหัวนกพวกนี้เอามาทำอะไรได้อะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่าทิ้งไปดิ โอ้เพียงงัวเดินเฉยเลยครับ แล้วอันนี้ใครมาสร้างอะไรไว้เนี่ย มาดูตรงนี้ก่อนครับเผื่อจะมีประโยชน์นี่เจอนกอีกแล้วครับ ไม่น่าพลาดครับระยะแค่นี้ โอ้โหระยะใกล้ๆอย่างนี้พลาดครับฟันไปดิ หอกอยู่ไหน หอกหายเลยครับโอ้โห ลงไปในทะเลเลยมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ครับ เราเสียหอกไปหนึ่งอันเลยครับ แสดงว่าต้องมีการผสมผสานกลายเป็นอุปกรณ์ได้หลายอย่างแน่เลย อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยด้านบนขึ้นได้ว่ะ ขึ้นมาทำอะไรข้างบนได้บ้างเนี่ย มีอะไรเอ่ย เฮ้ยด้านบนมีของเลยครับ แต่ว่า circuit board อันนี้ผมเต็มแล้วไงเก็บไม่ได้นะครับลงไปด้านล่างกันดีกว่า ไม่แน่อาจจะสร้างบ้านบนนี้ได้ครับ ตอนนี้เรามีอาการกระหายน้ำแบบสุดๆนะครับต้องการ น้ำสะอาดใสในการดื่ม น้ำทะเลนี่ดื่มได้หรือเปล่าเนี่ยดื่มไม่ได้ด้วยครับ โอ้โหแล้วจะไปหาน้ำกินที่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมแย่นะครับเฮ้ยเรามีเป๊ปซี่อยู่นี่หว่านี่เป๊ปซี่ครับ โอเคครับได้เป๊ปซี่ขวดหนึ่งครับร่างกายแจ่มใส เดี๋ยวจัดการไอ้นกตัวนี้ก่อน ยังไงมันต้องไม่รอด จัดไปเรียบร้อยครับรู้พิกัดการเล็งแล้วตอนนี้ โอเค จะได้หนังมาครับ ไอ้ตัวนี้ด้วย โอ้โหไม่โดนครับ ย่องก่อนย่องก่อนย่องก่อนเอ้ยฟันไปเรียบร้อยจังๆไอ้น้อง โอ้โหมันว่ะเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเสร็จเราแน่ตัวนั้นเสร็จเราแน่นอนแม่สาวน้อยอย่าหนีพี่ไปเอ้ยโอ้มันไปแล้ว เฟี้ยงไม่ได้เลยครับเดี๋ยวต้องรอลงจอดนี่ไอ้ตัวสีดำนี้ลงจอดเลยครับ จะเฟี้ยงโดนไหมเนี่ยโคตรไกลเลยเนี่ยลองดูดิอุ้ยเกือบโดน ย่องไปย่องไป ย่องเข้าไป สับหัวเต็มเต็มโอ้โห จังๆครับอันนี้เนื้อมันนี่ได้เนื้อมันด้วยครับ เนื้อไก่ทำไก่ย่างครับ ไกลๆอย่างนี้ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดอุ้ยมันบินหนีก่อน โอเคตอนนี้น่าจะได้เนื้อกินแล้วมั้งเนี่ยย่างนานแล้วครับ โอ้ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยกินได้เลยโอ้โหแจ่มแจ๋ว ตอนนี้ร่างกายมีพลังนะครับ อ๋อในบ้านนี่มัน save ได้นี่มัน save ในนี้ได้ครับ save ก่อนเลยครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวลำดับต่อไปน่าจะต้องไปหาน้ำใสกินก่อนครับน้ำที่สะอาดเพราะว่าน้ำทะเลตรงนี้มันกินไม่ได้ครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็หาแหล่งน้ำเจอแล้วนะครับ มันอยู่จากบ้านเรานะครับประมาณสัก10 กิโลได้ครับ สามารถดื่มกินได้ครับ เมื่อกี้ลอง test ดูแล้ว มาดื่มตรงนี้มันจะเป็นรูปปากขึ้นมาครับ นี่เลยครับ จัดไป โอเคครับ เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้มันเหมือนมีอาการอะไรแปลกๆตรงนี้มีของเลยครับ เปิดมาเปิดมาพี่จะเอาของ มียากับเศษผ้าครับ ก้อนหินนี่มันไม่รู้ใช้ทำอะไรได้ครับก้อนเล็กๆอาจจะใช้ในการ ล่อลวงศัตรูหรือเปล่าใช้ในการ distract พวก ศัตรูนะครับให้มันไปทางอื่นประมาณนั้นแหละ มีพวก medicine นะครับเพียบเลย น่าจะเอาไว้เติมเลือดแล้วก็มีลูกเทนนิสด้วยครับโอ้โหเวลานี้ ไม่มีอารมณ์เล่นหรอกครับเทนนิสปามาเลยครับหมาก็ไม่มี ถ้ามีหมาว่าจะปาให้หมาไปคาบสักหน่อยตอนนี้มีแต่เราคนเดียวก็เดี๋ยวผมจะสร้างเป็น shelter นะครับเล็กๆไว้ที่นี่สักจุดหนึ่งแล้วกันครับ จะได้รู้ว่าตรงนี้มันมีน้ำอยู่ครับผม เวลาเรามาหารอบหน้าจะได้หาง่าย โอเคครับไปตรงนี้เลย อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้สร้างก็จะมีนะครับ ไม้อันเล็กกับพวกใบไม้ต่างๆครับ ใบไม้ได้จากไหนได้จากอันนี้หรือเปล่า ฟันไปไม่รู้แล้วครับตอนนี้ผมฟันมั่วก่อนครับ ไม้เล็กมันได้จากต้นไม้เล็กครับโอเคนี่ครับ หินตอนนี้เต็มหมดแล้ว นี่เจออีกต้นหนึ่งแล้วครับจัดการไป วันนี้ก็ได้ที่พักอาศัยนะครับ2ที่เลยครับผม จริงๆแล้วตรงนี้ผมไม่ได้อยากจะอยู่แล้วครับ เอาไว้บอกพิกัดเวลาเรามากินน้ำไงเพราะว่าไอ้พวกเป๊ปซี่โซดาอะไรพวกนี้มันมีวันหมดนะครับ เฮ้ยไอ้เฮ้เฮ้เฮ้ ทำไม จะหนีเหรอล่วงไหม ล่วงไหม ล่วงไหมเรียบร้อย ได้อาหารวันนี้พอดีเลยครับมีอีกตัวครับตามเพื่อนไปไหมน้องตามเพื่อนไปนี่ฟันไปโอ้โห เฮ้ยพอแล้วโอ้โหตีเกินครับผมกดไปทีเดียวมันตี 3-4 ทีเลย อะไรจะโหดปานนั้นเนี่ย เอาใบไม้มาได้หรือเปล่าได้ใบไม้มาไหม ได้มาแล้วนี่หว่าโอเคมีหลายต้นอยู่ครับ เรียบร้อยครับโอเค ทีนี้เราก็ได้ที่อยู่นะครับอีกหนึ่งจุด จุดนี้ก็จะเป็นจุดบ่งบอกว่ามีน้ำกินตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาล่ากวางกันดีกว่าครับผม กวางตัวนี้ต้องโดนเราฆ่าแน่นอนครับจัดไปครับหนึ่งทีครับเรียบร้อย ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยชินกับการบังคับเท่าไหร่ครับเวลาคลิกขวาผมนึกว่าเป็นเกม ARK ทุกทีผมจะลืมคลิกซ้ายนะครับเพราะว่าเกม ARK มันคลิกขวาอย่างเดียวมันก็เคลี้ยงเลยไงอันนี้ก็คลิกขวาเล็งไว้ก่อนครับแล้วก็กดคลิกซ้ายเป็นการเคลี้ยงผมลืมตลอดเลยครับ วันนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วครับรีบกลับบ้านโดยด่วนครับ ก่อนที่มันจะมืด ก็ยังไม่เจอคนนะครับ เมื่อกี้ก็เจอคนอยู่คนนึงแต่ว่ามันหายไปแล้วไง จุดไฟต่อเลยครับ โอเค ใส่เชื้อเพลิงมาเยอะๆจัดเต็มไปเลยแล้วก็ เอาตัวเฮ่นะครับมาย่างเลยครับ ได้มา2ตัวครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อต่างๆครับที่ได้มาเนื้อสดใส่ไปด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมเลยเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราทำเพิ่มเติมบ้างครับ ไปที่หน้าแรกก่อนเลยหน้าแรกอยู่ไหนเอ่ย จะมีที่เก็บของด้วยนี่หว่าอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นที่เก็บไม้นะครับ1อัน แล้วก็มีที่เก็บเศษไม้ก็มีครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อันนี้น่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เอาไว้ก่อนมีเรือด้วยครับ เรือต้องการเชือกแล้วก็น่าจะเป็นไม้ใหญ่กับไม้เล็กครับ แล้วมีท่าเรืออีก ลองทำเรือดูดีกว่าครับน่าสนใจ วางไว้ในน้ำเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ไม้เล็กมีครบแล้วนะครับ ขาดไม้ใหญ่แล้วก็เชือกครับผมแล้วไอ้เชือกนี่เราจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเอาขวานออกมาก่อนครับ เอาเท่าที่ได้ก็แล้วกัน แต่ไออุปกรณ์เก็บ ไม้ใหญ่นี่ก็น่าทำนะเดี๋ยวทำมาด้วยดีกว่าครับเราจะได้ลากไม้มาทีเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเก็บไม้ใหญ่นะครับเป็นเหมือนรถเข็นนะ ช่วยทุนแรง แทนที่เราจะขนไป2อันเราก็เอาไปได้เยอะขึ้นประมาณนั้นครับ เศษไม้มา ได้มาอันเดียวเองเหรอ โอ้โห ตีไปต้นหนึ่งให้กี่อันเนี่ย ต้นหนึ่งได้2อันครับ น่าจะต้องตีกันหลายต้นเลยทีเดียว ใส่ไปใส่ไป เฮ้ยบางต้นมันก็ไม่ให้นี่หว่าเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ บางทีมันอาจจะกระเด็นไปไกลก็ได้ครับ โอเคอันนี้ให้เยอะอยู่ครับได้กี่อันแล้วเนี่ย ขาดอีก11อันนะครับ จัดมาเลยเพื่อน อีชอบอยู่แล้วการทำลายนี่ขอให้บอกชอบ อีฟันไว้เรียบร้อย ได้มาหลายอันเลยครับ โอเค ใส่รัวๆไป ขาดอีก6อัน ไม่น่าจะเกิน5ต้นน่าจะได้ครับ เศษไม้มันน่าจะกระเด็นใกล้ๆหน่อยไงมันกระเด็นไกลแล้วผมหาไม่เจอ เรียบร้อยใช้ไงเอ่ย อ๋อนี่ไงครับเข็นได้ครับ ใช้ได้นี่ เรียบร้อยครับเรามีรถเข็นแล้วครับ ทีนี้ก็ หาไม้ใหญ่เลยครับ ตัดแหลก ตัดไป ฟาร์มไม้กันก่อนครับ วันนี้ยังไงก็ต้องได้เรือ แต่ขาดเชือกอะเชือกไม่รู้จะไปหาจากไหนดีเนี่ย ผมว่ายังไงเราก็ไม่ได้เชือกอยู่แล้ว เอาเป็นว่าไงเราเอาไม้ก่อนดีกว่าวันนี้ เชือกค่อยว่ากันครับ เอาไม้ใหญ่หลักๆเลย ตีไป ตอนนี้ผมชำนาญแล้วนะครับในการตัดไม้ ล่วงไหมหล่นไหมโอ้ยต้นนี้อึดครับเรียบร้อยโอเค ขนกันเลยครับ ขนทีละ2นะมาใส่รถเอาไว้ ไม่แน่ใจว่ารถมันใส่ได้กี่อันเนี่ย วางได้เลยหรือเปล่า กด C เหรอโอเคกด C ในการใส่นะครับไม้ เก็บมา น่าจะไวขึ้นแหละทีนี้ แจ่มเลยครับ ใช้ได้ ได้เครื่องทุ่นแรงมาอย่างนี้สบายเลย โอเค อีก2อัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะจุนะครับไม้ใหญ่ได้มากขนาดไหน ตอนนี้เราก็ใส่ไปประมาณ6อันแล้วครับ เพิ่มอีก2ก็กลายเป็น8ใส่ได้หรือเปล่า โอ้ยใส่ได้ครับ ผมว่าน่าจะได้เยอะเลยอะ ตัดต่อเลยดีกว่า เอาอีกสักต้น2ต้นแล้วกัน ตีไป ก็ตอนนี้ผมก็จะเริ่มนะครับทยอยลงเกมใหม่บ้างครับนานๆครั้งหนึ่งไม่ได้ลงบ่อยสลับกับ ARK ครับ ARK นี่จะลงทุกวันแต่ว่าเกมอื่นก็จะมีแซมๆไว้บ้างครับเผื่อบางคนอาจจะเบื่อ ARK อะไรเงี้ย อยากจะดูเกมใหม่ๆแทรกครับ โอเคได้ไม้มาแล้วครับผม ใส่ไป เรามาดูกันว่าไอ้รถเข็นลำนี้นะครับ มันจะขนไม้ได้เยอะขนาดไหน โอเคตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เข็นกลับบ้านกัน โอ้ผิวเลยครับทีนี้ สบายสบาย เบรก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 เดี๋ยวหล่นน้ำอีกโอเค หยิบมา เรือตอนนี้ก็ขาดเชือกอยู่ครับ ถ้าได้เชือกนี้ก็คือได้เลยลำเนี้ยสบายสบายอยู่แล้ว ขาดไม้อีก3อันก็ได้แล้วครับเฮ้ยโยนทิ้งทำไมเนี่ยอ๋อมาโดนก้อนหิน พอดีไปกด E แล้วเป็นโดนก้อนหินไง อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหยิบมาดิ มาโดนไฟแช็กเฉยเลยอะไรวะ ตอนนี้ขาดเชือกนะครับ4อัน โอเคไม่เป็นไร ไม่รู้จะไปหาเชือกจากไหนอ๋อไอ้นี่มันทับเตาไฟอยู่นี่หว่าเดี๋ยว ไม่เห็นครับเข็นมาทับเตาไฟ ตอนนี้หิวแล้วด้วยครับ กินเนื้อตัวเฮ่ก่อนครับ จัดเต็มไปเลยน้อง เดี๋ยวย่างต่อเลยพี่ยังมีเนื้ออีก เฮ้ยทำไมจุดไม่ติดแล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับยังติดอยู่ครับ โอ้ยไฟลวกไฟลวกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไอเต่าตัวนี้เตรียมตัวตายได้เฮ้ยลงน้ำลงน้ำแม่งเอ้ยไฟไหม้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงน้ำอยู่อุ้ยดับสิวะโอ้โห แม่งเอ้ย ไฟลามมาติดกางเกงเราด้วยครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไอเต่าตัวนี้นะครับ มาเป็นอาหารวันนี้ สับหัวมันเลยครับ ยังไม่ตายครับยังมึนอยู่อ๋อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกระดองมันนี่เอามาทำที่เก็บน้ำฝนเพิ่มเลยครับ เอามาเยอะๆครับ จัดไป โอเค ที่เหลือก็จะเป็นไม้นะครับเล็กๆ ไปเอาไม้เล็กๆกันดีกว่า นี่ขอไม้ให้พี่หน่อยน้องเรียบร้อยครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ได้2อันครับ โอเค เอามาสักเท่าไหร่ดีอะ9อันน่าจะพอครับ อ๋อตอนนี้เราต้องการแค่8เองนี่หว่าโอเคได้แล้วครับครบแล้วมันใช้แค่8นกครับนกฟันไปอุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เรียบร้อยโอเค เสร็จสิ้นภารกิจนะครับการทำที่รองน้ำฝน แต่ตั้งแต่เล่นมานะครับวันนี้ก็วันที่2แล้วฝนยังไม่ตกเลยครับ โอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู The Forest ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมยังไงในวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ